วิธีคิดวิธีรวย หมาน้อยสอนรวย EP ที่ 3 แน่นอนหลังจากที่ทุกๆท่านที่ได้ฟังพอดแคสต์ของ EP 2 คิดว่าท่านคงไปทำความฝันหรือเหตุผล 10 ข้อที่ท่านอยากจะรวยขึ้นมา ส่วนตัวของคีร่าเอง คีร่าก็เริ่มจดจ่อเขียนทั้ง 10 ข้อของคีร่าออกมาให้กับเจ้าหมาน้อยมันนี่ ซึ่งบอกได้เลยว่าพอคีร่าเขียน 10 ข้อเหตุผลที่อยากจะรวยขึ้นมา คีร่าก็รู้สึกว่าอยากจะรวยขึ้นมาทันทีทันใด โอ้ย คีร่าแทบจะทนไม่ไหว คีร่าอยากจะให้ถึงตอนช่วงเย็นเร็วๆเพื่อที่จะได้บอกเหตุผล 10 ข้อที่อยากจะรวยให้กับเจ้าหมาน้อยมันนี่ฟัง แน่นอน กระปุกแห่งความฝันกับอัลบั้มความปรารถนา วิธีตั้งเป้าหมายชีวิต และสร้างจินตนาการให้ประสบความสำเร็จ มนุษย์ทุกคนที่จะบรรลุอะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิต ความฝันเขาล้วนต่างมีความฝันก่อนทั้งนั้นล่ะเธอจ๋า พวกเขาต้องจินตนาการซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำอีก ว่ามันจะเป็นยังไงนะ ถ้าเขาถึงเป้าหมาย มันจะเป็นยังไงนะ ถ้าฉันถึงเป้าหมายนั้น แน่นอน เขาจะไม่หยุดนิ่งหรือว่าแค่หยุดฝันกลางวันเท่านั้น คีร่าแทบจะไม่มีสมาธิทำการบ้านเลย พอเลิกเรียนปุ๊บ นางก็รีบวิ่งที่จะไปพบกับเจ้าลาบราดอร์สีขาวที่ยืนรออยู่แล้ว คีร่ารีบปลดหรือว่ารีบเอาห่วงผูกคอ เพื่อที่จะจูงเจ้าหมาน้อยลาบราดอร์ออกไปยังพื้นที่ลับของเขาทั้งคู่ ทั้งคู่ต่างก็ลอดคลานตามทางเดินแคบๆ ประมาณ 5 เมตร ที่ทะลุดงไม้ ที่ที่แห่งนี้เป็นความลับระหว่างคีร่ากับเจ้าหมาน้อยมันนี่ ซึ่งไม่มีใครรู้ความลับในที่พักของเขาแห่งนี้ 100% คีร่ารู้สึกตื่นเต้นเมื่อพาเจ้าหมาน้อยมันนี่ไปยังที่ลับ คีร่านึกอยู่ในใจเสมอว่า เอ๊ะ เจ้าหมาน้อยมันนี่ มันยังจะได้พูดได้อยู่หรือเปล่านะ มันจะพูดได้อยู่หรือเปล่า แล้วเจ้าหมาน้อยก็จ้องมองคีร่า แล้วก็พูดขึ้นว่า คีร่า เธอรู้หรือยังว่าทำไมเธอจึงอยากจะรวย คีร่าก็ตอบขึ้นมาว่า แง่แซะละ ฉันรีบบอกเขาไป แล้วก็เอารายการที่อยากจะรวยทั้ง 10 เหตุผลนั้นขึ้นมาอ่านให้กับเจ้าหมาน้อยมันนี่ฟัง พอเจ้าหมาน้อยมันนี่ฟังจบปึ้ง เจ้าหมาน้อยมันนี่ก็พูดขึ้นว่า ฉันเชื่อ ถ้าอย่างนั้นฉันขอให้เธอช่วยดูรายการนี้อีกรอบหนึ่ง แล้วให้เธอเลือกวงกลม 3 วงกลมกับความสำคัญที่สุด 3 ข้อสิ โอเค เมื่อท่านฟังมาถึงณจุดนี้ บอสออนเองก็อยากจะให้คุณเขียนความอยากรวยเหตุผลที่คุณอยากรวย วงมา 3 ข้อนั้น เลือกและพิจารณาให้ดีว่าจาก 10 ข้อนั้น คุณจะเลือกอะไรบ้างให้มันเหลือเพียงแค่ 3 ข้อสำหรับตัวคีร่าเอง คีร่าก็เพ่งและก็ใช้สมาธิอยู่นานพอสมควร อ่านแต่ละข้อหลายรอบมากๆ แล้วคีร่าก็เอ่ยบ่นพรึมๆกับตัวเองว่า หุย ตัดสินใจยากจริงแฮะ ว่าแต่ 3 ข้อไหนนะที่สำคัญที่สุด แต่ในที่สุดคีร่าก็ตัดสินใจเลือกและวงความปรารถนา 3 ข้อของคีร่าดังนี้ ข้อที่ 1 ตอนเปิดเทอมฤดูร้อนจะได้เข้าโรงโครงการนักเรียนแลกเปลี่ยนไปอเมริกา ภาษาอังกฤษของฉันจะได้แข็งแรงขึ้น ความปรารถนาอยากรวยข้อที่ 2 ฉันอยากได้คอมพิวเตอร์สักเครื่องหนึ่ง ถ้าจะเป็นแบบพกพาก็จะยิ่งบรรเจิดมากๆเลย ความอยากรวยข้อที่ 3 ฉันจะได้ช่วยจ่ายหนี้ให้พ่อแม่ได้ด้วย โอเค ด้วยเหตุผล 3 ข้อนี้ทำให้เจ้ามันนี่แอบชมและก็ทึ่งในความชาญฉลาดของคีรา และก็เอ่ยชมคีราว่า ฉันขอแสดงความยินดีกับเธอด้วยนะ ฉันภูมิใจมากๆ แต่ยังไงยังไง ตัวคีราเองก็ยังไม่เข้าใจในความหมายของแบบฝึกหัดนี้อยู่ดี มันนี่ก็อ่านใจของคีราออกตามเคย จึงได้เอ่ยตอบกับคีราไปทันทีว่า คีราคนส่วนมากมักจะไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร พวกเขารู้แค่ว่าตัวเองต้องการมันมากขึ้น เธอต้องจินตนาการว่าโลกนี้เป็นบริษัทขายของตามแคตตาล็อกที่เธอไล่ดู บริษัทจะส่งของตามที่เราสั่งว่าเราต้องการอะไรและจะส่งให้ทันที แต่ถ้าวันนี้นะ เธอเขียนบอกบริษัทเพียงว่า เธออยากได้สินค้า เธอก็จะไม่ได้อะไรเลย เพราะบริษัทจะส่งให้เธอไม่ถูกนั่นเอง หรือถ้าเธอเขียนไปว่า ขออะไรดีๆ สักอย่างหนึ่ง แน่นอน บริษัทก็ไม่รู้ว่าจะจัดอะไรดีๆให้กับเธอ เธอก็จะไม่ได้อะไรอีกเหมือนกัน บริษัทไม่รู้หรอกจะส่งอะไรกับเธอ ความปรารถนาของคนเราก็เป็นอย่างนี้ล่ะ คนเราส่วนมากอยากจะได้ แต่ไม่รู้และก็ไม่เจาะจงว่าจะได้สิ่งนั้น เราเองก็ต้องรู้ให้ชัดเจนว่าเราต้องการอะไร คีราก็เอ๊ะ ฉันยังสงสัยอยู่ หมายความว่า ถ้าฉันต้องการอะไร ฉันก็จะได้ทั้งหมดทุกข้อเลยหรือ อ่ะ แน่นอน เธอต้องทำอะไรสักอย่างสิ มันนี่ตอบ มันไม่ใช่แค่การที่เธอเขียนสั่ง แต่ถ้าเธอไม่ทำ เธอก็ย่อมไม่ได้ แต่เธอก็ต้องทำก้าวแรกที่สำคัญในการเขียน 3 ข้อนี้ออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมแล้ว คีรา ถูกต้องหมาน้อยตอบ ตอนนี้เธอจะต้องดูความปรารถนาของเธอทุกๆวัน เธอจะได้จดจำมันได้ให้ขึ้นใจ และเธอจงจำสิ่งที่เธออยากจะได้ไว้ให้อย่างดี ตอนนี้เราจะเริ่มหาวิธีทำความปรารถนาของเธอให้เป็นจริงให้ได้ แต่เอ๊ะ คีราก็ยังสงสัยอยู่ว่ามันจะสำเร็จได้อย่างไร เธอก็เฝ้าสงสัยอยู่ในหัวของเธอนั่นเอง ทีนี้เจ้าหมาน้อยคีรา มองหน้าคีราด้วยความที่แบบสายตาเครียดมากๆ คีรา ถ้าเธอเริ่มต้นด้วยท่าทีที่สงสัยว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่า มันก็คงจะไม่สำเร็จหรอก แต่ถ้าเธอทำได้3อย่าง เพื่อที่จะเปลี่ยนท่าทีของเธอ อย่างแรก ฉันแนะนำให้เธอไปหาอัลบั้มรูปเปล่ามาอัลบั้มหนึ่ง ท่านผู้ฟังด้วยนะคะ เริ่มที่จะไปหาอัลบั้มรูปภาพเปล่า หรือปริ้นรูปภาพเปล่าออกมาสักสิ่งที่คุณอยากจะได้ และทำให้อัลบั้มความปรารถนาของเธอ หมายความว่าวันนี้ท่านผู้ฟังอยู่ ก็จงไปหารูปภาพและมาสร้างอัลบั้มความปรารถนาของคุณไว้ อย่างเช่นคีรา คีราหาภาพที่เธอปรารถนาติด รูปอัลบั้มนั้นไว้ เราจะต้องคิดเห็นให้เป็นภาพ แน่นอนท่านผู้ฟังอยู่ คุณก็ต้องหาภาพมาแปะเพื่อที่จะจินตนาการกับรูปภาพนั้น เอ๊ คีราพูดกับมันนี่ว่า คิดเป็นภาพหรอ หมายความว่าเราจะไม่คิดเป็นตัวหนังสือนะสิ มันนี่แบบตอบง่ายๆเลย เวลาที่เธอคิดถึงแคลิฟอร์เนียน่ะ เธอใช้คำว่าคอแอแค รออีลิฟอเอียเนีย หรือว่าเธอเห็นภาพอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับแคลิฟอร์เนียฮึ มันนี่ถามกับคีรา อ๋อ คีราก็เลยนึกขึ้นได้ เอ๊แต่ว่า มันก็จริงนะ ตามจริงเราก็ต้องนึกเป็นภาพ มันจึงจะเห็นชัดเจนมากที่สุด แต่ฉันจะไปหารูปจากที่ไหนล่ะ มันนี่ เป็นคำถามโง่ๆจากคีราเนาะ มันนี่เองก็มองแปลกๆ แล้วก็มันก็เบิ่งตาโตขึ้นกับเหมือนกับจะล้อเล่นล้อเลียนกับมันนี่กับคีรานะ โอเค คีราก็เลยรีบกล่าวขึ้น ฉันจะรีบไปหารูปภาพแท็บเล็ตหรือว่าเป็นโน้ตบุ๊กเนาะสมัยนี้นะ ฉันไปหามาจากแผ่นพับก็ได้ ส่วนอเมริกานะ รูปอเมริกาก็คงหาได้ตามองค์กรนักเรียนแลกเปลี่ยน ซึ่งฉันน่ะไม่ค่อยเข้าใจนักก็เหอะ แต่ฉันก็จะไปหามัน คีราบางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องเข้าใจว่าจะทำยังไง แล้วจะทำไปทำไม แล้วที่สำคัญคือ แล้วทำมันจะสำเร็จหรือเปล่าต่างหากล่ะ เป็นคำกล่าวของมันนี่ที่บอกกล่าวกับคีราว่าที่สำคัญแล้วอ่ะเราต้องลงมือทำมันจึงจะสำเร็จต่างหาก เอ้า อย่างนั้น คีราเธอลองอธิบายให้ฉันฟังหน่อยได้ไหมว่าไฟฟ้ามันทำงานอย่างไร เจ้าราบดอนขาวหรือเจ้ามันนี่ถามคีราอย่างเป็นวิทยาศาสตร์แน่ คีราก็กล่าวขึ้นว่า ฉันคิดว่า ไม่น่าจะถูกถามแบบนี้นะ มันนี่จะถามเรื่องไฟฟ้าไปทำไมอ่ะ อาจจะเป็นเรื่องของแรงโน้มถ่วงนะ ยังพอจะตอบได้มั้งเพราะที่โรงเรียนก็เพิ่งสอนมา เจ้าหมาน้อยมันนี่ก็เลยพูดขึ้นว่าเห็นไหม ถึงเธอจะไม่รู้ว่าไฟฟ้ามันมาอย่างไรแต่เธอก็กดสวิตช์เปิดแล้วไฟก็ติดทั้งๆที่เธอก็อธิบายไม่ได้ว่าไฟฟ้ามันทำงานอย่างไรพวกเราชาวหมาก็ไม่ค่อยรู้ไม่ค่อยถูกกับโลกพวกนักวิทยาศาสตร์หรือว่าทฤษฎีสติแตกพวกนั้นหรอก เรารู้ก็พอแล้วว่ามันได้ผลเอาละ เจ้าแม่หนูขี้สงสัยคีราไปหาอัลบั้มรูปมาสักเล่มสิแล้วติดรูปนั้นซะในขณะนี้ท่านผู้ฟังอยู่ท่านก็ควรจะติดรูปหรือหาอัลบั้มภาพหรือหาแผ่นชาร์ตสักแผ่นหนึ่งมาติดรูปภาพความปรารถนาของคุณลงไป แต่ฉันก็ยังอยากรู้อยู่ดีแหละจ้ะคีราก็ยังสงสัยแต่คำตอบของเจ้าหมาน้อยมันนี่ก็สวนขึ้นมาทันทีว่า อยากรู้ก็อยากรู้ไปสิแต่อย่าปล่อยให้อะไรมาขัดขวางไม่ให้เธอลงมือทำนะ คนมากมายน่ะก็มัวแต่ลังเลสงสัย เพียงแต่ว่าพวกเขาไม่เข้าใจทั้งหมดว่าการลงมือทำน่ะ มันเป็นเรื่องที่ฉลาดกว่านะเพราะการลงมือทำนั่นแหละจะทำให้ตัวของเธอเองไปสู่เส้นทางของความสำเร็จ เอาละเอาละเอาละตกลงตกลงฉันสัญญาฉันจะลองดูนะ และแล้วเจ้าหมามันนี้ก็กระชากเสียงแข็งขึ้นแล้วก็ขึงตามอง คีรา คีราเธออย่าแค่ลองใครที่บอกว่าจะลองแสดงว่าเขาคิดว่ามันต้องล้มเหลวแง่แง่ และสุดท้ายมันก็จะล้มเหลวจริงๆการจะลองน่ะเป็นแค่การเข้าข้างตัวเองเป็นแค่คำแก้ตัวล่วงหน้ามันไม่มีการหลอกสาวน้อยคีรา มันมีแต่ว่าเธอจะทำหรือไม่ทำเท่านั้นเองแหละ พูดคำนี้ได้ฟังคำนี้แล้วเราถึงกับอึ้งเลยไม่รู้ว่าท่านผู้ฟังอยู่ตอนนี้จะอึ้งเหมือนบอสออนหรือเปล่าเนาะ มีแต่คำว่าเธอจะทำหรือไม่ทำเท่านั้นแหละคีราหมาน้อยมันนี่กล่าว คีราก็นั่งคิดไปพักหนึ่งแต่บางทีฉันก็รู้จักดีนะคนหลายคนชอบพูดว่าฉันจะลองทำโน่นฉันจะลองทำนี่ และยิ่งพ่อแม่ของฉันนะก็พูดคำนี้เป็นประจำเลยเป็นเสมอเลยล่ะ พ่อจะลองไปหาลูกค้าใหม่และคนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ผลหรอก มันนี่ เอ๊ะหรือว่ามันนี่ถ้าจะพูดถูกแฮะคำว่าลองอาจจะมีส่วนอยู่ ที่คำว่าลองนั่นคือความล้มเหลวนั่นเองเอาละ ฉันตัดสินใจละ ฉันจะไม่ใช้คำว่าลองอีกต่อไปแล้วมันนี่เห่าขึ้นมาเบาๆทันทีบ้าเอ้ยไม่ได้สิฉันใช้คำว่าลองอีกแล้วเอ้าฉันจะไม่ลองแต่ฉันจะไม่พูดเลยแล้วกัน มันนี่มองหน้าสาวน้อยคีร่า แล้วรู้สึกว่ามันไม่ง่ายเลยใช่ไหมล่ะ เป็นคำกล่าวที่มันนี่เอ่ยให้กับคีร่าเอง ว่าแต่ว่าเจ้ามันนี่เจ้าหมาพันธุ์ลาบราดอร์เนี่ยบอกว่ามันมี3อย่างนะที่จะทำให้ฉันมั่นใจและทำให้ฉันไปสู่ความสำเร็จความฝันของฉันจะเป็นจริงได้อย่างแรกก็คือสิ่งที่ฉันกำลังทำอยู่นี่แหละนั่นก็คือการสร้างอัลบั้มความปรารถนาและอีก2อย่างล่ะ แค่คิดแค่นั้นเองแค่คีร่าคิดนะเจ้ามันนี่ก็อธิบายขึ้นมาทันที สิ่งที่2นะคีร่าที่เธอจะทำได้นั่นก็คือจงดูรูปภาพพวกนั้นทุกวันและจินตนาการถึงตอนที่เธออยู่ที่อเมริกาตอนที่เธอได้ แล็ปท็อป และพ่อแม่เธอภูมิใจขนาดไหนที่จัดการเรื่องหนี้สินของเธอได้แล้ว และคีร่าก็ตอบอย่างประหลาดใจว่าเอ๊ะ เจ้ามันนี่อย่างนี้มันก็เหมือนกับนั่งฝันกลางวันละสิแต่แม่บอกว่า เราไม่ควรนั่งฝันกลางวันนะ ในขณะนั้นเองเจ้าหมาน้อยมันนี่ก็แทรกขึ้นมาเลยว่า เขาเรียกว่าทำให้มันเกิดภาพจ้ะ มนุษย์ทุกคนที่บรรลุอะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิตน่ะเขาต้องฝันก่อนทั้งนั้นแหละเธอจ๋าคีร่าพวกเขาต้องจินตนาการซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำอีกมันจะเป็นยังไงนะ ถ้าเขาประสบความสำเร็จมันจะเป็นยังไงนะ ถ้าเขาไปถึงเป้าหมายแน่นอนเราจะไม่หยุดแค่นั่งฝันบางทีที่นั่นอาจจะเป็นประเด็นที่แม่ของเธอต้องการสอนเธอละมั้งคีร่า ฉันรู้สึกแปลกๆคีร่ากล่าวมันช่างต่างจากบทเรียนที่เกี่ยวกับการเงินที่ฉันคิดไว้ซะอีกนะเจ้ามันนี่คีร่ากล่าว มันนี่กล่าวขึ้นว่าเขาเรียกว่าการเรียนรู้ยายคนช่างชักมันนี่ต่อคีร่า เขาเรียกว่าเราได้ทำความรู้จักความคิดใหม่ๆการได้ทำอะไรที่เป็นวิธีการใหม่ๆวันนี้หากตัวเราเองยังคิดเหมือนเดิม คิดถึงสิ่งเดิมๆคิดแบบเดิมผลลัพธ์มันก็ย่อมเป็นเหมือนเดิมละสิ และเพราะว่าสิ่งที่ฉันบอกเธอไปน่ะมันเป็นเรื่องใหม่สำหรับเธอคีร่าฉันจึงอยากจะแนะนำเธอนิดนึงว่าจงอย่าตัดสินว่าเธอทำไม่ได้ทั้งๆที่เธอยังไม่ได้ทำ หากเธอนึกไม่เป็นภาพแล้วอ่ะคงไม่มีใครไปถึงจุดหมายกันหรอก สิ่งที่เราตั้งใจในชีวิตของเราอ่ะมันต้องเติบโตแน่ๆคนส่วนใหญ่มัวไปสนใจกับเรื่องที่พวกเขาไม่ได้ต้องการเลยแทนที่จะมาคิดถึงสิ่งที่ตัวเองต้องการแล้วท่านผู้ฟังอยู่ล่ะตอนนี้ท่านผู้ฟังคิดถึงสิ่งที่ตัวเองต้องการหรือว่าเอาใจของคุณไปโฟกัสในสิ่งที่คุณไม่ต้องการอยู่ โอเค คิดไปคิดมานะ มันนี่ ฉันก็คิดถึงป้าคริสเทลไม่ได้ ป้ารู้สึกเสมอว่าป้ามีปัญหาหนัก และ ประสาทป้าจะไม่เข้มแข็งพอจะรับรู้เรื่องพวกนี้ได้ ผลก็เลยเป็นว่าป้ารับอะไรไม่ได้เลย แม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆมันก็เป็นไปได้นะ และพ่อของฉันก็อีกคน พ่อมัวแต่คิดถึงเรื่องปัญหาที่เราเจออยู่ แต่ดูเหมือน พ่อยิ่งคิดปัญหาก็ยิ่งไม่ได้หายไป และปัญหาก็ยิ่งจะเป็นเรื่องที่แย่ๆลงเรื่อยๆไป ฉันก็คิดว่ามันก็จริงนะ มันนี่ และสิ่งที่3นะ คีราที่เธอทำได้ก็คือ ทำกระปุกความฝัน มันนี่กล่าวต่อ เอ๊ะ คีราสงสัย กระปุกความฝันหรือ แล้วก็หัวเราะเจ้ามันนี่ ก็ใช่นะสิ ถ้าเธอไม่มีเงิน เธอก็ไม่มีปัญญาไปแคลิฟอร์เนียใช่ไหมล่ะ วิธีการที่ดีที่สุดที่เธอจะหาเงินก็คือกระปุกความฝันไง เธอไปหากระปุกมาแล้วเปลี่ยนชื่อให้มันเป็นกระปุกออมสินนะ ให้คีร่าเขียนความฝันของคีร่าลงบนกระปุกนี้ เธอมีกระปุก1ใบสำหรับความฝันอย่างหนึ่ง พอหากระปุกได้ เธอก็ใส่จำนวนเงินที่มีทั้งหมดลงไป เอาละทีนี้คราวนี้ปัญหามากมายก่ายกองเริ่มไหลเข้ามาในหัวของคีร่าแล้ว คีร่าจะหากระปุกจากไหนมาเยอะแยะ และคีร่าเองก็มีปัญญาหาเงินได้ที่ไหนล่ะ ก็ต้องรอจนกว่าอายุ 20 แล้วมั้งจึงจะเก็บเงินได้มากพอ และฉันคงไม่มีเงินมากพอที่จะทำไปอย่างอื่นแน่ๆ มันนี่ก็มองคีร่าอย่างสงบ แล้วก็บอกว่า เนี่ย รู้ไหมคีร่า เธอคิดไปก่อนว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ตลอดเลย มันก็ใช่อ่ะ มันก็จริงอ่ะ คีร่ากล่าว ในขณะนั้นเองเจ้าหมาน้อยมันนี่ก็เลยบอกว่า แต่เราทำไมไม่มองหาวิธีหาเงินให้ได้ค่าขนมมากขึ้นล่ะ มันจะไม่ดีกว่าเหรอ เช่นถ้าเธอหาเพิ่มสัก2เท่า มันคงจะดีน่าดู เจ้าหมาน้อยมันนี่กล่าวขึ้นมาแบบเครียดๆทันที เอ๊ะ เธอคงไม่เชื่อฉันหรอก ตอนนี้แม่หนูคีร่า แต่ขอบอกไว้เลยนะ ถ้าเธอจะมีค่าขนมมากขึ้น10เท่า ปัญหาของเธอจะมากขึ้นไปด้วย เพราะรายจ่ายของเธอมันจะเพิ่มขึ้นกับรายรับนั่นเอง เอ๊ะ ฉันว่ามันนี่พูดแรงไปหน่อยนะ ถ้าฉันได้ค่าขนมอีก10เท่า ฉันคงจะใช้ชีวิตเหมือนอยู่สวรรค์ชั้น7ก็ไม่ปาน ขณะนั้นเอง เจ้าหมาน้อยมันนี่ก็แทรกขึ้นมาว่า ลองดูพ่อแม่เธอสิ เขาไม่ได้มีเงินมากกว่าเธอเป็น10เท่าหรอก ไม่สิ มีมากกว่าเธอเป็นร้อยร้อยเท่าเสียด้วยซ้ำ แต่ทำไมพ่อแม่ของเธอจึงทำงานชักหน้าไม่ถึงหลังเลย จำนวนเงินน่ะมันไม่สำคัญหรอกนะคีราสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราจะทำยังไงกับมันต่างหากล่ะเราจะต้องเรียนรู้วิธีการจัดการเงินที่เรามีอยู่ตอนนี้ให้ถูกต้องถ้าวันนี้เธอทำได้นะเธอจึงจะมีคุณสมบัติพอที่จะมีเงินมากขึ้นนั่นเองแต่ฉันจะบอกเธอไว้อย่างละเอียดใน 2-3 วันแล้วกันตอนนี้กลับไปที่กระปุกความฝันก่อน ว่าเธอจะเริ่มต้นทำยังไงหรือเธอเริ่มต้นทำได้ไหม คีราก็เริ่มสงสัยถ้ามีกระปุกหลายใบ ฉันก็ไม่มีจุดหมายที่แน่นอนละสิ ก็อย่างนั้นไง ฉันจึงให้เธอเลือกจุดหมายสำคัญที่สุดออกมาแล้วไงมันนี่อธิบายกับ3ข้อนั้นคีร่ามองเหตุผลที่อยากรวย10ข้ออีกรอบหนึ่งเฮ้ยจริงด้วยสิ่งที่สำคัญที่สุดของฉันก็คือได้ไปอเมริกาแล็ปท็อปและช่วยปลดหนี้ให้พ่อกับแม่ของฉัน ฉันทำกระปุกความฝันสำหรับ2เรื่องแรกได้แต่เรื่องหนี้สินของพ่อแม่ล่ะดูจะไม่มีหวังเอาซะเลย ใช่แล้วหมาน้อยมันนี่ก็อ่านใจคีร่าออกอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ตอบออกมาว่า คีร่าอีก 2-3 วันเราจะมาพูดเรื่องหนี้สินของพ่อแม่เธอเรื่องมันง่ายกว่าที่เธอคิดไว้มากเลยนะหากเธอมีกระปุกแค่2ใบพอนั่นแหละที่ต้องทำณตอนนี้ โอเค ฉันหมายความว่าฉันจะทำมันนะ ฉันสัญญาเจ้าหมาน้อยมันนี่ก็แทรกขึ้นทันทีงั้นก็เริ่มเลยสิ เรียกร้องให้กับคีรา เอ๊ะคีราคือฉันประหลาดใจเธอหมายความว่าตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอ เจ้าหมาน้อยพาราดอนก็เลยพยักหน้างึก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  ในขณะที่คีราก็เริ่มหลับตาปิดตาลงแล้วก็จินตนาการว่าเขาเองได้ทำการบ้านในคอมพิวเตอร์เลิศหรูสแมนแตนน่าดูและได้แก้งานหลายๆอย่างแน่นอนเขาได้เกรดดีขึ้นกว่าเดิมแถมได้ดูหนังอีกต่างหากแล้วเขาก็ใช้จินตนาการว่าเขาได้ไปซานฟรานซิสโก3 สัปดาห์ได้อยู่ร่วมกับครอบครัวเจ้าภาพน่ารักใจดีวาดภาพตัวเองได้รู้จักกับเพื่อนหญิงน่ารักคนหนึ่งเขาสนุกสนานกันคีร่าไม่เคยเข้ากับใครได้ดีอย่างนี้มาก่อนเลยระหว่างนั้นคีร่าก็จินตนาการไปอีกว่าพ่อและแม่พาเขาไปที่สนามบินอย่างสบายที่สุดพ่อกับแม่ไม่มีหนี้สินมากวนใจแล้วว้าวพ่อกับแม่ดีใจมากๆมันเป็นอะไรที่วิเศษจริงๆเพราะมันทำให้พ่อกับแม่อารมณ์ดีมากกว่าเดิมด้วยพ่อของฉันผิวปากเป็นเพลงด้วยนะแต่คีร่าก็บอกพ่อว่าอย่าดีกว่าพ่อเพราะพ่อผิวปากไม่ได้เรื่องเลยแต่ ยังไงยังไงฉันชอบที่ได้เห็นพ่ออารมณ์ดีกว่า ผ่านไปชั่วครู่หนึ่งคีร่าก็ลืมตาขึ้นแล้วเจ้ามันนี่ก็ถามคีร่าด้วยความตื่นเต้นด้วยความดีใจว่าเป็นไงมั่งเป็นไงมั่งคีร่าคีร่าก็เลยกล่าวขึ้นว่าแจ๋วไปเลยฉันรายงานฉันชอบมากคีร่าบอกว่าชอบมากแต่ฉันก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่ามันจะช่วยอะไรได้ คีรา เจ้าหมาน้อยมันนี่ก็เลยพูดขึ้นว่า จงคิดถึงเรื่องไฟฟ้าเข้าไว้เพื่อน มันนี่เตือนคีราไว้ เธอไม่ต้องเข้าใจ แค่รู้ว่ามันได้ผลก็พอ ขอสารภาพนะ ฉันเองก็อธิบายไม่ได้เหมือนกัน แต่มีนกนางนวลฉลาดตัวหนึ่งเคยกล่าวไว้ว่า ก่อนที่เราจะเริ่มบิน เราต้องรู้ก่อนว่าเราจะไปถึง เธอเองก็ต้องจินตนาการว่าเธอได้สิ่งนั้นแล้ว ความปรารถนาเล็กๆ มันก็จะต่อตัวกันรุนแรง เป็นความมุ่งมั่น ความฝันจะได้ไปซานฟรานซิสโก มันก็จะมากขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งเธอนึกภาพความสำเร็จมากเท่าไหร่ ความปรารถนาก็ยิ่งรุนแรงมากเท่านั้น และเธอเองจะหาวิธีที่ทำให้มันสำเร็จให้จงได้ และจะบอกให้นะ คีรา หนทางน่ะมันมีมากมาย แต่หากเธอหามันเจอก็ต่อเมื่อเธอตั้งใจค้นหามันเท่านั้นเอง และเธอจะค้นคว้าหามันก็ต่อเมื่อเธอมีความปรารถนาแรงกล้า เธอจะมีความมุ่งมั่นเมื่อเธอเห็นมันเป็นภาพ ว้าว บางทีก็อาจจะเธออาจจะพูดถูกก็ได้นะ คีราตอบอย่างครุ่นคิด ฉันไม่เคยคิดเรื่องจะไปฟรานซิสโกจริงๆเลยนะ ฉันเคยคิดเลียบๆเคียงๆถามแม่หลายครั้งนะ เจ้ามันนี่ แต่แม่ก็บอกทันทีว่า no เป็นไปไม่ได้ หลังจากนั้นฉันก็ไม่เคยคิดเรื่องนี้อีกเลย แต่ตอนนี้นะ ฉันรู้สึกว่า ฉันอยากจะไปขึ้นมากแล้วล่ะ เจ้ามันนี่ก็ตอบขึ้นว่า อย่างนี้ล่ะ ได้ผลแล้ว น่าจะตบรางวัลเป็นคุกกี้คุกกี้ให้อร่อยๆให้หมาน้อยสักชิ้นนะ เจ้ามันนี่พูดให้กับคีราฟัง คีรามองเจ้ามันนี่อย่างตกใจ ตั้งแต่อยู่กับเจ้ามันนี่ ตั้งแต่เจ้ามันนี่มาเป็นครูของคีราเอง คีราก็ไม่ได้รู้สึกปฏิบัติเหมือนกับว่าเจ้ามันนี่เป็นหมาหรือว่าเป็นสุนัขเลย แต่คีราหยิบคุกกี้ขึ้นมาส่งให้กับเจ้ามันนี่ 2-3 ชิ้น แล้วเจ้าหมาน้อยก็กินอย่างอร่อยอร่อย คีราอยากจะถามเรื่องราวเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับมันนี่ ก็เลยกล้าที่จะเอ่ยถามว่า มันนี่จ๋า เธอรู้เรื่องพวกนี้ได้อย่างไร แต่มันนี่กำลังสนุกกับการกินคุกกี้อยู่ ก็เพราะว่าหมาอย่างพวกเราฉลาดเป็นเลิศไงจ๊ะ อ๋อ คีร่ากล่าว แล้วทำไมพวกบลูด็อกกับบูเดิลดูโง่จังล่ะ แล้วเจ้าหมาก็หัวเราะนะ มันนี่ก็เลยกล่าวไปว่า ฉันน่ะเคยอยู่กับผู้ชายที่รวยมากคนหนึ่ง แต่ฉันไม่อยากเล่าหรอก ยังไงซะวันหนึ่งเธอจะรู้เอง ทุกอย่างมันมีเวลาของมันหมดแหละ ตอนนี้กลับบ้านกันเถอะ เย็นมากแล้ว มันนี่กล่าว และแล้วคีราก็ได้กล่องช็อกโกแลตเปล่ามา1ใบ เจาะรูทำกระปุกหมูออมสิน แล้วใช้ปากกาเมจิกเขียนลงไปตัวใหญ่ๆว่า แล็ปท็อปบนฝาแล้วผนึกกล่องด้วยเทปกาวเมื่อไหร่ก็ตามที่ได้รูปภาพมาฉันจะรีบมาแปะไว้อย่างดีหลังจากนั้นคีร่าเองก็ไปหากล่องบุหรี่ของพ่อมาเขียนคำว่าซานฟรานซิสโกลงบนนั้นคีร่าเอนลงตัวนอนเอาละตอนนี้ฉันมีกระปุกแล้วแต่จะใส่อะไรได้ล่ะตอนนี้ฉันมีค่าขนมแค่เดือนละ20มาร์คเอง หรือประมาณ360บาท เงินแค่นี้เอามาซื้อซีดียังไม่ค่อยจะพอเลยคีร่าก็ครุ่นคิดสมมุติว่าใส่5มาร์คลงไป2กล่อง ฉันก็คงไม่มีเงินพอซื้อซีดีช่างเป็นการตัดสินใจที่ยากเย็นแสนเข็ญอะไรป่านชะนี้สุดท้าย คีร่าก็นั่งสับสนว่าจะเลือกอะไรดีระหว่างซีดีเยอะๆกับการได้บรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่บางทีฉันอาจจะอดซื้อซีดีแค่ 2-3 ครั้งต่อเดือนคงจะดีกว่าฉันจะได้ประหยัดค่าขนมตั้งครึ่งหนึ่ง ฉันรู้สึกว่าชอบความคิดนี้ขึ้นมาเรื่อยๆในที่สุดคีร่าก็หยอดเงิน5มาร์คลงใหม่กระปุกทั้ง2ใบเขามองกระปุกด้วยความภาคภูมิใจเขารู้สึกดีจริงๆคีร่าล้มตัวลงนอนตื่นเต้นชะมัดกับเรื่องที่ฉันได้เรียนรู้ทั้งหมดทั้งวันในวันนี้ชีวิตฉันกลายเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นขึ้นทุกวันไม่มีใครที่มีหมามหัศจรรย์อย่างฉันแน่นอนเป็นคำตื่นเต้นที่คีร่ากล่าวอย่างมีพลังให้กับตัวเองก่อนที่จะหลับไปแน่นอนคืนนั้นคีร่าเองฝันถึงเจ้ามันนี่และอเมริกาและแล็ปท็อปของเขาแล้วท่านผู้ฟังที่ฟังพอดแคสต์อยู่ณขณะนี้ท่านกำลังคิดอะไรอยู่ท่านกำลังฝันอะไรอยู่ฝันและจินตนาการเข้าใกล้ความฝันของคุณแล้วหรือยังอย่าลืมติดตาม EP ที่ 4 สำหรับ EP นี้ท่านคิดเห็นอย่างไรเม้นไว้ใต้โพสต์ให้กับคอมเมนต์ Boss on Money Coach ด้วยนะคะเจอกันพอดแคสต์หน้าสำหรับพอดแคสต์นี้ Boss on Money Coach สวัสดีค่ะ